มีแฟนบอลขอมานะครับให้พรีวิวเชลซีกับฤดูกาลใหม่นี้ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนาะมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าติดตามบ้าง และคาดว่าจะจบที่อันดับเท่าไหร่ คลิปนี้มาดูกันครับ เริ่มแรกครับดูภาพรวมก่อนเนาะเชลซีเนี่ยปิดซีซั่นก่อนแบบโคตรดราม่าเลยนะ เช็คบิลตั๋ว ยู ซี แอล วันสุดท้าย และคว้าแชมป์คลับเวิลด์คัพแบบ nobody คาดคิด ไม่มีใครคาดคิดนะครับทั้งภาพลักษณ์การเงินและความฝันปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้กระโดดขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยครับและในทัวร์นาเมนต์คลับเวิลด์คัพเนี่ยมาแบบเงียบๆนะครับแต่ฟาดเรียบเลยถูกมองว่าเส้นทางไปถึงรอบชิงเนี่ยง่ายกว่าทีมอื่นๆซึ่งมันก็จริงแหละแต่มันก็ไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะมันก็ยากอยู่ใช่ไหมและนัดชิงก็จัดการโชว์โหดเลยครับกดเปเชไปสามเม็ดเน้นๆทำเอาคนเนี่ยต้องคิดใหม่แล้วนะครับว่าเอ้ยทีมนี้อาจจะลุ้นแชมป์ลีกได้เลยนะอ่าและเชลซีก็กำลังเร่งเครื่องครับนัดชิงคลับเวิลด์คัพเนี่ยเตะวันที่ สิบสาม กรกฎาคมตอนนั้นทีมอื่นในลีกเนี่ยเริ่ม pre-season ไปเกือบหมดแล้วนะครับหลังชิงเสร็จเชลซีพักสามสัปดาห์ครับหลังจากนั้นก็กลับมาอุ่นเครื่องสองนัดติดครับและทำได้ดีมากๆเลยนะชนะเลเวอร์คูเซ่น สองศูนย์ แล้วก็อัดเชแล้วก็อัดเอซีมิลานไป สี่หนึ่ง เลยโอ้โหร้อนแรงมากๆเลยนะครับและเกมเปิดลีกเนี่ยจะเจอ Crystal Palace ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าโมเมนตัมระบบทีมขวัญกำลังใจกำลังมาเลยครับเชลซีและขุมกำลังบวกกับตลาดรอบนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างถือว่าเป็นช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดตั้งแต่ ยู ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับไม่นับโกรวมถึงเซนเตอร์แบ็กนะครับที่ Enzo Maresca กล้าเคลมว่ามีตัวท็อปสองคนต่อตำแหน่งอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีข่าวลือโยงหนักไปถึงชาบี้ซิมอนและก็อเลฮันโดรกรานาโชด้วยแต่การจะรับเข้ามาก็ต้องปล่อยออกนะครับเดือนก่อนเนี่ยโดนยูฟ่าปรับ สามสิบเอ็ด ล้านยูโรในเรื่องการเงินคือต้องปล่อยหรือขายบางรายออกเพื่อ balance และหาเงินเสริมเพิ่มนะครับแต่ยังไงก็เถียงยากนะครับว่าเชลซีเนี่ย squad ของพวกเขาเนี่ยลึกสุดในลีกแล้วมั้งงานหินที่สุดของมาเรสกาก็คือการคุมอีโก้และรักษาความต่อเนื่องนะครับเพราะปีนี้มีถ้วยใหญ่อย่าง ยู ซี แอล ไม่ใช่ Conference League ที่ rotation เพลินๆแล้วนะถัดมาครับพูดถึงโค้ชกับดราม่านิดๆนะครับย้อนไปเมษายนมาเรสกายังมีเหตุฟัดกับแฟนบอลอยู่เลยนะครับหลังเกมที่เสมอกับอิปสวิช สองสอง ในบ้านบ่นเรื่องบรรยากาศลบๆจน top five เนี่ยลิบหลี่นะครับโอกาสเนี่ยแต่ถ้าว่าจบท้ายซีซั่นชนะ ห้า จาก หก เกมกระชากอันดับ สี่ ได้ทันครับ save ทั้งทีมแล้วก็ save ทั้งเก้าอี้ตัวเองเออรอดมาหวุดหวิดแล้วก็คำคมติดหูครับพวกเขาบอกว่าเราเด็กไปไม่ดีพอสุดท้ายทุกคนผิดหมดงั้นภาษาอังกฤษพูดยังไงนะ ให้พวกนั้นสะกดแบบนี้คืออ้อมๆของฟักทองออฟ <laughs> แปลก็ออกไปไกลๆอ่ะ ใส่หัวไปไปให้พ้นในแบบที่ค่อนข้างรุนแรงประมาณนั้นนะอ่ะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องกับแบบแฟนบงแฟนบอลอะไรเงี้ยแต่มันมีจุดเปลี่ยนนะ Club World Cup นัดชิงเนี่ยมาเรสกาปิดตายแนวรุกสามตัวของเปเชสร้างช่องให้ Cole Palmer เล่นสบาย เพราะฉะนั้นเกมเปิดลีกที่ Stamford Bridge เนี่ยเสียงน่าจะเปลี่ยนไปนะครับน่าจะเป็นเสียงต้อนรับดังกระหึ่มไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับถัดมาครับเรื่องนอกสนามนะครับเรื่องบัญชีการเมืองแล้วก็รังเหย้าเรื่องแรกครับบัญชีเนาะเรื่องนี้ก็จะมีประเด็นกับสัญญาแปดปีนะครับเพื่อเฉลี่ยค่าตัวนั่นมันคืออะไรทำไมถึงโดนด่าเวลาซื้อแพงๆเนี่ยสโมสรจะกระจายค่าตัวลงในบัญชีตามความยาวของสัญญานะครับเช่นซื้อมาหนึ่งร้อยล้านปูพรมเลยครับห้าปีก็ลงบัญชีปีละยี่สิบล้านนะครับแต่ถ้าแปดปีก็ปีละ สิบสองจุดห้า ล้านตัวเลขแต่ละปีมันก็จะดูน้อยลงนะครับเวลามีคนมาตรวจดูตัวเลขขาดทุนต่อปีก็จะดูเบาลงเนาะอ่าประมาณนี้นะครับก็ feel แบบผ่อนเอาอะทำให้ค่าใช้จ่ายแต่ละปีมันดูน้อยลงนะครับแต่มันก็ต้องจ่ายยาวๆเนาะนั่นแหละเชลซีในช่วงแรกก็ใช้ไม้นี้เลยครับซอยบิลยิบหลบแบบดิจิตอลภาระรายปีก็เล็กลงดีต่อการผ่านเกณฑ์การเงินนะครับจนยูฟ่าต้องแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วมึงอะมีลูกเล่นนะไอ้นี่ก็เลยตั้งเพดานเฉลี่ยแบบเซ็นได้สูงสุดเนี่ยห้าปีมึงซอยแปดปีไม่ได้แล้วก็แก้ทางในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับและพรีเมียร์ลีกก็เอาด้วยในช่วงธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะมีผลบังคับกับดีลใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะดีลที่ทำไปแล้วเนี่ยไม่มีผลสรุปง่ายๆก็คือสัญญายาวๆเพื่อกดตัวเลขเนี่ยเชลซีทำไม่ได้แล้วนะครับหลังปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนั้นนะถัดมาครับเรื่องถัดมาก็คือขายทีมหญิงให้บริษัทแม่ตัวเองคืออะไรทำไปเพื่ออะไรเชลซีเนี่ยโอนทีมหญิงจากนิติสโมสรอ่ะย้ายไปให้บลูโคซึ่งเป็นกลุ่มเจ้าของเดียวกันนะในปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ผลคือสโมสรหลักเนี่ยบันทึกกำไรจากการขายบริษัทย่อยทำให้งบรวมกลับมาเป็นกำไรก้อนโตในปีถัดมานะครับตัวเลขที่สื่อรายงานกำไรจากดีลการขายบริษัทย่อยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือทั้งปีเนี่ยพลิกเป็นกำไรรวม หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์โดยมีการประเมินมูลค่าทีมหญิงอยู่ที่ สองร้อย ล้านปอนด์นะครับมุมมองฝั่งยูฟ่าก็ไม่ให้นับกำไรครั้งเดียวนะครับจากการขายทรัพย์สินหรือบริษัทย่อยมาโปะเพื่อผ่านกฎระยะยาวจึงยังปรับเชลซี สามสิบเอ็ด ล้านยูโรและตั้งเงื่อนไขปรับอีกถ้าไม่คุมการเงินตามแผนใน สี่ ปีข้างหน้าแถมอาจมีการจำกัดการลงทะเบียนนักเตะในยุโรปหากไม่โชว์การปรับลดค่าใช้จ่ายจริงนะครับ feel เหมือนแบบซื้อนักเตะแบบเฮ้ยค่าใช้จ่ายเยอะติดลบอยู่ขายทีมหญิงออกไปเอาเงินจากตรงนั้นมาโปะแบบเฮ้ยกำไรแล้วเย่ยูฟ่าเห็นไหมทางยูฟ่าก็บอกแม่บ่ได้นะบอกปอกมึงเห็นจากสี่บ่ได้ ขอดูกำไรขาดทุนจริงดิ เฮ้ย ถ้าพูดง่ายๆก็คงประมาณนี้แหละมั้ง หรือสื่อสารผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะถัดมาครับที่เป็นประเด็นอีกก็คือ multi-club และก็ระบบยืมสไตล์ BlueCo เล่นกันยังไงทำไมถึงเป็นประเด็น คือโครงสร้างของเชลซีเนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าของเชลซีแล้วยังถือสตาร์บรูคในลีกเอิงด้วยนะครับ เอาไว้ทำไม ถือไว้เพื่อสร้างเครือข่ายพัฒนานักเตะครับ ส่งเด็กไปยืมและบ่มเพาะในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ เช่น อันเดรซันโตสที่ไปโชว์ของที่สตาร์บรูคข้อดีก็คือเป็นทางด่วนสำหรับดาวรุ่งครับ ได้เล่นสม่ำเสมอ และก็ปรับวัฒนธรรมและเทคนิคให้คล้ายกัน เวลาดึงกลับมาเนี่ยก็ใช้งานได้เลยใช่ไหมแต่ข้อกังวลก็มีนะครับ แฟนบอลเจ้าถิ่นไม่ค่อยปลื้มนะครับ กลัวทีมตัวเองจะกลายเป็นฟาร์มให้ทีมใหญ่ แล้วก็กังวลทิศทางของสโมสรด้วย กลัวจะแบบเออเล่นๆไปงั้นๆอ่ะไม่ได้มีความกระตือรือร้นอะไร ก็เล่นเพื่อปั้นนักเตะเฉยๆประมาณนี้เนาะที่กังวลกันถัดมาก็คือกฎยูฟ่านะครับ เรื่องเจ้าของเดียวกัน ถ้าสโมสรในเครือดันเข้ารายการยุโรปพร้อมกัน สมมติเล่น ยู ซี แอล ยู อี แอล และ Conference League อะไรเงี้ยไปเล่นพร้อมกันเนี่ย อันนี้ต้องทำให้อีกทีมหนึ่งเป็นอิสระนะครับ ชั่วคราวก็ได้ก็คือโยกเข้า blind trust หรือกองทรัสต์นะครับ หรือเข้าใจง่ายๆก็คือเวลาโยกเข้าอะไรพวกเนี้ยเจ้าของเนี่ยต้องเว้นระยะห่างนะครับ ไม่มีสิทธิ์ควบคุมสโมสรนั้นๆ แล้วก็ตัดดิวระหว่างกันห้ามซื้อขายกันยืมตัวหรืออะไร ซึ่งสิทธิ์อำนาจเนี่ยก็ต้องมอบให้ trust อิสระไม่ใช่เจ้าของเดิมนะครับ ก็เหมือนคุณฝากร้านกาแฟให้ผู้จัดการอิสระแบบห้ามโทรสั่งเมนูห้ามตั้งโปรโมชั่นช่วงหนึ่งนะครับ เพื่อให้คนอื่นมั่นใจว่าคุณไม่ได้คุมร้านกาแฟนั้นอยู่แบบลับๆนะครับถัดมาครับอีกเรื่องที่ต้องกังวลก็คือยุค Todd Boehly เนี่ยใช้เงินไปแล้ว หนึ่งจุดห้า พันล้านปอนด์นะครับ และถ้าอีก สี่ ปีข้างหน้าไม่ทำตามกฎเนี่ยอาจจะโดนปรับเพิ่มอีก หกสิบ ล้านยูโรได้ ถัดมาครับเรื่องรังเหย้านะครับ Stamford Bridge ความจุ สี่หมื่นสี่สิบสี่ ที่นั่งขยายยากนะครับ ทั้งสิทธิ์ที่ดินบวกรางรถไฟข้างๆ เลยมีข่าวลือกันว่าอาจจะย้ายก็ได้อันนี้ต้องรอดูนะครับ ถัดมาครับแข้งใหม่สุดเนื้อหอมอย่างเอสเตวาลเนื้อหอมสุดๆนะครับเปเชมาดริดบาซ่าบาเยิร์นแย่งกันพลวัน สุดท้ายเสร็จเชลซี หลายๆฝ่ายก็มองไปเห็นพรสวรรค์ของเขานะครับว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์ของบราซิลที่น่าจับตาที่สุดนับจากวินิซิอุสเลย และฟอร์มใน Club World Cup ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยิงใส่เชลซีด้วยนะใน Club World Cup ที่เจอกันอ่ะ <laughs> และหลังเกมนะครับนักเตะเชลซีคนหนึ่งก็บอกว่าเออผมบอกกับเอสเตวาลนะว่าดีใจนะที่จะได้เล่นด้วยกันนะแต่ตัวว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจที่ผมพูดเลยสักคำโคล พาล์เมอร์เล่าหลังเกมหลังจากแลกเสื้อกันตามสไตล์โคล พาล์เมอร์เนาะ <laughs> ซึ่งเอสเตวาลเนี่ยเล่นปีกทั้งสองฝั่งได้ด้วยนะครับแล้วก็เล่นเป็นเบอร์สิบได้หุ่นพริ้วคล่องแคล่วและก็อยากเก็บคะแนนเพื่อให้ได้ใจคาร์โล อันเชลอตติเนาะซึ่งเป็นกุนซือของบราซิลคนปัจจุบันก่อนที่บอลโลกเนี่ยจะเปิดฉากในซัมเมอร์หน้าถัดมาครับคนที่กำลังขึ้นชั้นอย่าง Josh Acheampong นะครับมาเรสกาบอกเองเลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็นกองหลังตัวท็อปของสโมสรได้ อายุเนี่ยสิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์นะครับหรือจะสลับไปฝั่งไหนของแผงหลังก็ไหว ปีที่ผ่านมาชุดใหญ่เนี่ยลงเล่นไป สิบสาม นัดแบบเนียนๆเลย เป็นเด็กสิงห์แท้ๆนะครับ เข้าอะคาเดมี่ตั้งแต่ ยู แปด สัญญาก็ยาวๆครับ ห้า ปีนะครับ เซ็นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ข่าวกับทีมอื่นเนี่ยมีสนใจเยอะเลยนะ แต่มาเรสกาบอกไม่ขายครับไม่ขายผมจะเก็บไว้ปั้นเอง เด็กคนเนี้ยอย่าหวังว่าจะได้ปิดประตูเลย ไปไหนก็ไป <laughs> feel นี้นะครับ และสุดท้ายครับเป็นซีซั่นชี้ชะตาของโรเมโอ ลาเวียนะครับ คุณภาพไม่เถียงครับ มีลาเวียแล้วทีมเนี่ยลื่นขึ้น ต้านการ press ได้ดีขึ้น เกมชนะลิเวอร์พูล สามหนึ่ง เขานี่แหละครับจ่ายบอลเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเรสกาถึงกับขยับไคเซโดไปแบ็คขวา เพื่อจับลาเวียยืนคู่กับเอนโซในปลายซีซั่นแต่ความฟิตยังน่าห่วงอยู่นะครับ ปีแรก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้เล่นไปแค่ สามสิบสอง นาที ปีถัดมายังเจ็บๆหายๆกระปิบกระปอย ได้ออกสตาร์ทลีกไปแค่ สิบเอ็ด นัดเอง ถ้าเจ็บยาวอีกงานงอกแน่ครับ เพราะต้องแย่งกับไคเซโด เอนโซ ดาริโอ เอสซูโก อันเดรซานโตส และอาจจะรวมถึงริสเจมด้วย ก็ประมาณนั้นนะครับ โดยรวมเชลซีปีนี้เนี่ยน่าจะพร้อมเร่งเครื่องเพื่อไล่ล่าความสำเร็จนะครับ อาจมีลุ้นแชมป์ได้เลย squad depth ก็ลึกแต่ต้องคุมห้องแต่งตัวให้ดีนะครับ เพราะ ยู ซี แอล ปีนี้ก็โหเนาะไม่ใช่ Conference League นะครับ ที่จะแบบว่าสบายๆ ใครลงก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเอสเตวาลจูนติดลาเวีย ฟิตไม่เจ็บไม่ป่วย รวมถึงคนอื่นๆ ฟอร์มไม่หลุดกันและโคล พาล์เมอร์เป็นทีเด็ดชูโรง ปีนี้เชลซีถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่แบบ น่ากลัวมากนะครับ และจากนักข่าวเดอะการ์เดียนนะครับ หลังจากสุมหัวกันก็บอกว่าเชลซีปีนี้อันดับสี่ครับ ซึ่งปีที่แล้วก็จบอันดับสี่ ปีนี้ก็ให้อันดับสี่อีก แต่อาจจะเป็นอันดับสี่ที่แบบบวกๆนะครับ อาจจะขึ้นไปเหนือๆกว่านั้นก็ได้นะครับ มีโอกาสอยู่ ประมาณนั้นนะครับ แล้วทุกคนเลยครับ คิดเห็นยังไง คิดว่าปีนี้เชลซีจะจบอันดับเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน